แบงก์ชาติประกาศห้ามสถาบันการเงินเรียกเก็บเบี้ยปรับและค่าธรรมเนียมในกรณีที่ปิดหนี้ก่อนกำหนด ใครเป็นหนี้สถาบันการเงินบ้าง ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ แปด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อัปเดตสดๆร้อนๆเช้านี้กันเลยนะคะ แบงก์ชาติหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ค่ะ ออกประกาศถึงธนาคารพาณิชย์ บริษัทเงินทุนและผู้ให้บริการที่ไม่ใช่สถาบันการเงินแบบ non bank นะคะ ห้ามมิให้เรียกเก็บดอกเบี้ย เบี้ยปรับ ค่าปรับ ค่าบริการ หรือค่าธรรมเนียมใดๆ กับผู้บริโภคนะคะ กรณีผู้บริโภคนั้นไถ่ถอนหรือชำระคืนสินเชื่อก่อนกับก่อนครบกำหนดนั่นเองค่ะ ทั้งแบบเต็มจำนวนหรือว่าบางส่วนนะคะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งก็มีการประกาศข้างต้นค่ะว่าได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาในช่วงสิ้นปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ เพื่อให้ผู้บริโภคนั้นมีทางเลือกในการไถ่ถอน หรือจ่ายคืนสินเชื่อก่อนกำหนดค่ะ หรือสามารถเปลี่ยนผู้ให้บริการหรือว่าเป็นแบบ รีไฟแนนซ์ ได้ โดยไม่มีอุปสรรคนะคะ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันในตลาดนะคะ ที่จะส่งผลดีต่อผู้บริโภคอีกด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นแนวทางในการกำกับดูแลกรณีการเก็บดอกเบี้ย กรณีผู้บริโภคนั้นได้ไถ่ถอนหรือว่าคืนสินเชื่อก่อนกำหนดนะคะสำหรับสินเชื่อรายย่อยประเภทต่างๆ ที่สอดคล้องกันด้วยค่ะ และเพื่อให้เกิดการบริการลูกค้าอย่างเป็นธรรมด้วยนั่นเองนะคะ แบงก์ชาติก็ได้มีลงในราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าห้ามสถาบันการเงินต่างๆนะคะ เก็บค่าปรับกรณีลูกค้าปิดหนี้ก่อนกำหนดนั่นเองนะคะ แล้วค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ป้านาคนไหนมีข้อคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ และถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมจะรีบนำมาแจ้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ